สวัสดีครับ
นะครับ
โจฮักนะสารคามวันนี้มาพร้อมน้องชายผมนะท่านผู้ชมก็คือทิดก้า นะครับ วันนี้เราไม่ได้เจอกันนานเท่าไหร่แล้วทิดก้า
4 เดือนแล้วครับ
4 เดือนแล้วท่านผู้ชม4 เดือนเต็มๆนะ คือจริงๆแล้วนะทิดก้าก็ได้นำ สมุนไพรหินฟ้าแลบนะครับที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ย ผมก็ตั้งใจนะท่านผู้ชมว่าไอ้ที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ยผมเก็บไว้ให้เขาเก็บไว้ให้คนเดียวแต่จริงๆหลายคนนั่นแหละ
อืม
แต่ว่าทิดก้าไม่มาเอาท่านผู้ชมอันนี้เราก็จะเกริ่นๆกันก่อนเนาะ
ครับ
ไม่ได้เจอ4 เดือนถามไปถามมาคือทิดก้า เอาไปปลูกไว้ท่านผู้ชม
ครับ
โตแล้วไม่ต้องมาหาผมแล้วแต่ทีนี้พี่ก็อยากจะถามทิดก้าว่า
ครับ
ไปหาหมอเราไม่ได้เจอกันตั้งแต่เดือนกุมภา
กุมภาครับ
ไปหาหมอ
ครับไปหาหมอวันที่12กุมภา
วันไหน อ๋อ 12 กุมภา
แล้ว ครับ
12 มิถุนายนนี้
ครับ12มิถุนา
12 มิถุนาท่านผู้ชมไปหาโรงพยาบาลเนาะ
ครับ
เราก็ไม่ต้องเอ่ยชื่อโรงพยาบาลนะครับว่าที่ไหนแต่ว่าเราก็บอกให้รู้ว่าเราอยู่ อำเภอนี้แหละ
ครับ
นะครับ ก็คือนะครับ เป็นยังไงมั่งเบาหวาน
เบาหวานขึ้นครับ
เบาหวานขึ้น
ครับ
เอาท่านผู้ชมตอนเดือนกุมภานี้เบาหวาน
120ครับ
120 ความดันปกติ
ครับ
ทุกอย่างปกติหมด
ครับ
ทีนี้พอ4 เดือนต่อมาเรามาเจอกันเพราะว่า12 กุมภานั้นก็คือ ที่กล้าไปหาหมอครั้งสุดท้ายก่อนที่เราจะมาเจอกันวันนี้
ครับ
อันนี้ก็เป็น4 เดือนพอดีท่านผู้ชม12 มิถุนายนนะครับอันนี้ก็คือเดือนมิถุนายน
ครับ
เดี๋ยวนี้เบาหวานขึ้นเท่าไหร่
197ครับ
197ท่านผู้ชมผมก็จะถามว่าทิดก้ามีพฤติกรรม กินอะไรเข้าไปบ้างนะครับ ทิดก้าว่าไงกาแฟ
กาแฟบักม่วงครับ
หน้า <laughs> ที่ผ่านมาคือพฤษภามิถุนายนนี้คือมะม่วงอยู่แล้วท่านผู้ชมกินเยอะ
กินทุกมื้อแหละครับ
แต่กาแฟนี่ทิดก้ากินกี่คือวันหนึ่งเนี่ยกินกี่ครั้ง
2ครับ
เช้ากับเย็นใช่ไหม
บ่ครับเช้ากับเที่ยง
อ๋อเช้ากับตอนเที่ยงท่านผู้ชมแล้วมะม่วงล่ะกินทุกวันหรือเปล่า
กินทุกคาบ
อ๋อมะม่วงกินทุกคาบเลยท่านผู้ชมก็คือกินทุกมื้อเลย
ครับ
มื้อละประมาณกี่ผลเนี่ย
ประมาณ3หน่วยนะครับ
อ๋อ3 ผลท่านผู้ชมก็หวานนะที่ก้ามะม่วงอะไรพอจะบอกพันธุ์ได้ไหม
ครับหวานหวาน อกล่องครับ
อกร่องท่านผู้ชมมันก็หวานได้ใจอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ทีนี้ เราก็จะมาพูดกันว่าณวันที่12ที่ผ่านมานี้ หลังจากนี้เราก็เลยมาทำคลิปกันพอได้ครบ4
ครับ
เดือน
ครับ
190เท่าไหร่นะ
97ครับ
197ท่านผู้ชมจาก120 4 เดือนเพราะว่าเรามีอาหารการกินเพราะพฤติกรรมการกินที่ก้านี่คือตามใจปากตามใจฉัน
4เดือน ครับ
แล้วรู้สึกว่ายุงจะเยอะอยู่หน่อยนะท่านผู้ชมเพราะว่าตอนเย็นแล้วนะครับ ทีนี้นะครับทิดก้า กินกับข้าวปกติ
ครับ กินปกติ
แล้วของหวานมีไว้ตบท้าย
ของหวานก็มีแต่บักม่วงแหละครับ
อ๋อของหวานมีแต่มะม่วง ทีนี้ประเภทน้ำอัดลมเครื่องดื่มมีไหม
มีก็แลคตาซอยครับ
อ๋อและตาซอยทุกวันป่ะ
ครับ
และตาซอยวันละกล่องท่านผู้ชมเอายังไงเรียกกันพวก อย่างอื่นๆล่ะน้ำอัดลมอย่างอื่นๆมีไหม
บ่ครับบ่
อ๋อไม่มีเหมือนอย่างที่ข่าวที่เราคุยกันนะ
ครับ
ท่านผู้ชมก็มีและตาซอยนะครับมีมะม่วงของหวานตบท้ายกาแฟกินวันละ2 ครั้งท่านผู้ชมเอาละ เมื่อวันที่12 กุมภาเนี่ยเอาเบาหวานเขา120ปกติ แต่พอเดือนมิถุนายนนี้เบาหวาน197นะครับเป็นเพราะพฤติกรรมการกินทีนี้พี่จะพูดถึงว่า ทิดก้ารู้สึกว่าฉี่บ่อยไหมในตอนกลางคืน
ก็ บ่ครับ ประมาณคืนละ2เที่ย
คืนละ 2 ครั้งคืนละ 2 ถึง
3เที่ย แม่น
3 ครั้งแต่ส่วนมากก็คือ1
ครับ
ครั้งมีไหม
1ครั้งนี่มันออกก็มามีช่วงนี้แหละครับเดือนนี้แหละ2ครั้ง3 ครั้ง
อ๋อเดือนนี้2 ครั้งคือมันขึ้น
ครับ
นะท่านผู้ชมแต่หินฟ้าแลบล่ะเราก็ยังกินทุกวันไหม
กินทุกมื้อครับ
แล้วตอนกินนี่ใส่กาแฟด้วยป่ะ
ครับต้มใส่น้ำกินกาแฟ
อ๋อท่านผู้ชมก็คือว่าเขาต้มน้ำร้อนอยู่แล้วแล้วเขาก็ไปชงกาแฟนะครับกดเลยชงกาแฟระหว่างหินฟ้าแลบเนี่ย นะครับอยู่ด้านหลังผมเนี่ยเป็นกอยใหญ่เนี่ย หินฟ้าแลบนะครับแล้วก็กดไปแล้วก็ใส่กาแฟเลย
ครับ
เพราะว่าในกาแฟมันก็มีน้ำตาลอยู่แล้วเนาะ
แม่น
ในน้ำตาลอยู่แล้ว ทีนี้พี่จะพูดถึงว่า ข้าวเหนียวกินไหม
ประจำครับ
ทุกมื้อไหม
ครับทุกมื้อ
ข้าวเหนียวทุกมื้อท่านผู้ชมก็ภาคอีสานเนาะเราก็กินทุกมื้อและอีกอย่างหนึ่งวันนี้เรามาพูดในการที่เรารีแลกซ์กันเพราะว่าเราไม่ได้เจอกัน4 เดือนแล้วท่านผู้ชมกุมภานะครับ มีนาเมษามิถุนานะครับเรา
พฤษภามิถุนา
ก็4 เดือนพอดี
4 เดือน ครับ
4 เดือนนะครับอันนี้ก็จะไปหากรกฎาก็จะเป็นเดือนที่5แล้วนะครับเราก็เลยถ่ายทำคลิปกันไว้ท่านผู้ชมทีนี้นะครับ เรื่องของเรื่องคือพฤติกรรมการกินของทิดก้าเนาะ
ครับ
ยาโรงพยาบาลกินไหม
กินอยู่ครับ
กินเป็นบางครั้งหรือกินทุกวัน
เป็นบางครั้งกินเป็นบางครั้งครับ
อ๋อแต่ว่าก็ไม่ได้บ่อยหรือบ่อย
บ่บ่อยปานใดครับ
ไม่ได้บ่อยเอาอย่างนี้ ในจำนวนเดือนหนึ่งเนี่ยจะกิน อาทิตย์หนึ่งจะกินยาของโรงพยาบาลกี่ครั้ง
ประมาณ2มื้อ3มื้อ
2-3 วันท่านผู้ชมแต่ว่าก็คือหินฟ้าแลบก็ยังกินปกติอยู่
ครับ
มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่พี่ถามทิดก้าว่าทิดก้าไม่ได้กินยาโรงพยาบาลเลยใช่ไหม
แม่นครับ
เพราะว่าทิดก้าคุม
ครับ
ทีนี้ก็เลยเล่นแบบว่ากินยาโรงพยาบาลบ้างกิน หินฟ้าแลบบ้าง
ครับ
ใส่กาแฟ
ครับ
แต่ก็กินยาโรงพยาบาลประจำอยู่2 วัน 3 วันบ้างต่ออาทิตย์ท่านผู้ชม ก็คือในจำนวน 7 วันเนี้ยนะครับเขาก็จะกินอยู่ 2-3 วันในกินยาโรงพยาบาล มีไหมที่ว่าบางอาทิตย์เนี่ยในช่วง 4 เดือนเนี่ยเราไม่กินยาโรงพยาบาลเลย
มีครับ
คือไม่แตะเลย
ครับเกือบเดือนน่ะ
อ๋อเกือบเดือนท่านผู้ชม แต่ว่าเราก็ไม่ได้ตรวจเนาะตอนนั้นเนาะ
ครับ
เราก็มา 4 เดือนเรามาตรวจที ทีนี้พี่ก็อยากจะถามทิดก้าว่าอยากจะให้ท่านผู้ชมได้รับทราบว่า ทิดก้าคิดว่า กลางคืนเนี่ย ฉี่วันละ2 ครั้งเนี่ยถือว่าธรรมดาอยู่ไหม
ครับถือว่าธรรมดาอยู่
สำหรับคนเป็นเบาหวาน ถือว่าธรรมดา
ครับ
ก็ส่วนมากกี่โมงตอนไหนเพราะก่อนนอนเราก็ต้องฉี่อยู่แล้ว
ครับก่อนนอนกับประมาณ6 ทุ่ม
6 ทุ่มท่านผู้ชม
ครับแล้วก็
แล้วก็ ใกล้สว่าง
ตี 4ครับตี 4
อ๋อตี 4ก็นั้นก็ธรรมดานะ
ครับถือ
ก็ถือว่าเป็นธรรมดาอยู่
ว่าปกติ
ก็ ปกติอยู่ ทีนี้พี่ก็เลยอยากถามว่า เอ๊ะยุงมันก็เยอะนะท่านผู้ชมดูดิ
<coughs>
ทีนี้นะครับเราก็จะพูดกันว่า หินฟ้าแลบเนี่ย มีผลอะไรต่อที่ก้าในการทำงานไหมหมายถึงว่าหน้ามืดตาลายหรือวูบวาบไหม
บ่ครับบ่มี
เพราะว่าเบาหวานก็ขึ้น197ท่านผู้ชม ไม่มีเลย
บ่ครับ
แต่ดูหน้าตาที่ก้านี่เหมือนคนปกตินะ
แม่น
ถ้าเหลืองนี่จะดูออกเลยท่านผู้ชมเพราะว่า กินนะครับของหวานไปเยอะพี่จะดูออกเลยใครกินของหวานเนี่ยพี่ดูออกเลย
แม่น
นะครับถ้าเป็นเบาหวานแต่นี้สีหน้าท่าทางก็ยังมีเลือดฝาดอาทิตย์ก้าขอดูกำมือหน่อยดิ
ครับ นี่ครับ
ปกตินะท่านผู้ชมก็คือกำอย่างเงี้ยมันจะสีเหลืองเลย
กำ แม่นครับ
นะครับสีเหลืองเลยท่านผู้ชมแต่นี้มีเลือดฝาดนะครับกำอย่างนี้มันก็จะมีเลือดฝาดอยู่เพราะฉะนั้น
อันนี้มันมีเลือดฝาดอยู่
สมุนไพรหินฟ้าแลบนะท่านผู้ชมนอกจากจะดูแลคนที่เป็นเบาหวานความดันไขมันนะครับแล้วก็เส้นเลือดในสมองตีบก็คือ ลดระดับน้ำตาลในเลือดสำหรับคนที่เป็นเบาหวาน นะครับ ก็สมมติว่านี่หลอดดูดเราอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ถ้ามีไขมันเยอะๆหรือน้ำตาลเยอะๆนะครับกินหินฟ้าแลบเข้าไปนะครับมันก็จะช่วยละลายลดระดับน้ำตาลในเลือด ลดไขมันลงไปท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นข้อที่ดีของสมุนไพรหินฟ้าแลบนะครับ เป็นสมุนไพรที่หลายๆคนต้องการอยู่นะที่กล้า
ครับ
เพราะว่า ความดันโลหิตสูง เพราะจะเกิดจากการกิน ไม่ว่าจะเป็นพืชพันธุกรรมพฤติกรรมการกินเหล้าบุหรี่ อาหารเค็ม
อืมครับ
อาหารเค็มก็คือทำให้เกิดโรคความดันโลหิตสูงท่านผู้ชมก็คือเส้นเลือดไขมันอุดตันเยอะแยะและอีกอย่างหนึ่งที่กล้าพี่จะพูดถึงเรื่อง บางคนนี่ติดอาหารแบบไส้กรอกแล้วก็ อะไรนะพวกที่เขากินกับไส้กรอกอ่ะ พวกเบคอนใช่ไหม
ครับ
เบคอนที่กล้ากินบ่อยไหม
บ่ครับบ่
อ๋อไม่ค่อยได้กินอันนี้ที่
ได้กิน
ก็คือโรคความดันโลหิตสูงก็จะไม่มาเยี่ยมเยือนแต่ที่กล้าคือมีเบาหวาน197ท่านผู้ชมเอาที่กล้าช่วยบอกแฟนคลับหน่อยว่า ที่กล้าก็ยังใช้ชีวิตปกติ
ครับปกติไปหาตัดหญ้าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายคือเก่า
อ๋อตัดหญ้าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเหมือนเดิมท่านผู้ชมและโดนมดแดงอะไรกัดไหม
ก็มีอยู่ครับแต่มันก็บ่เป็นหยัง มันก็
คือแผลนี่ก็แห้งไปเลย
ครับ
มันก็ดี
ดีดีโอเค
ก็เลยจะ
อันนี้ไอ้นี่
ถามทิศก้านอ๋อนี่ตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
ก็จะถามทิศก้าอย่างหนึ่งตอนที่เราเคยทำคลิปกันเมื่อหลายเดือนเนาะ
ครับ
คือร่วมๆปี ทิศก้าไปยืนอยู่บนรังมดแดง
ครับ
กัดก็ได้ตุ่มได้เม็ดมาท่านผู้ชมแล้วก็หลังจากล้างแผลแล้วเขาก็กินหินฟ้าแลบ ประจำอยู่แล้วตอนนั้นเนาะ
ครับ
มันก็แห้งไปเลย
แห้งเลยครับ
แตกต่างกว่าตอนที่ยังไม่กินไหมตอนนั้นที่เป็นเบาหวานใหม่ๆ
แม่นอยู่ครับมันก็เป็นคันมันกัดแล้วมันก็เป็นปามมันเป็นผื่นแดงๆมันเป็น
มันเป็นผื่นแดงๆขึ้นเลย
ครับ แม่น
แล้วก็จะเป็นน้ำใสๆขึ้นมาใช่ไหม
ครับ
น้ำใสขึ้นมาเราหยิกแตกหรือเราเอาอะไรทำให้แตกไหม
หยิกแตกนะครับ
คือเขาต้องทำให้แตกเลยท่านผู้ชมก็คือว่าถ้ามดแดงกัดคือคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยถ้ามดแดงกัดหรืออะไรเนี่ยมันก็จะเป็นตุ่มใสๆขึ้น
ครับตรงเป็นน้ำเลย
แล้วที่ก้าก็หยิกแตกแล้วก็เอาแอลกอฮอล์มาล้าง
ครับ
แล้วก็กินหินฟ้าแลบก็กินประจำอยู่แล้ว
กินประจำ
กี่วันหาย
ประมาณ เกือบอาทิตย์อะครับ
ก็เกือบอาทิตย์ก็ประมาณ 5-7 วันเนาะ
ครับ
คือแผลมันก็จะค่อยๆแห้งแล้วจับสะเก็ดใช่ไหม
แม่นครับ
ทีนี้วันนี้นะท่านผู้ชมก็เป็นการรีแลกซ์กันเพราะว่าเราสัมภาษณ์กันมาเรื่อยๆนะครับคือ ทิดก้าก็ยังอยู่นะครับที่หลายๆคนอาจจะถามหาแฟนคลับหลายคนถามหายังไม่ตายนะครับขอบอก
<chuckles>
<laughs> คือยังไม่ตายท่านผู้ชมก็เลยพูดกันตรงๆตอนนี้ว่ายังไม่ตายนะครับยังอยู่ดียังอยู่ดีมีแฮงนะครับเอาล่ะทิดก้าเราก็ มีอะไรฝากบอกแฟนคลับกันไหมว่า คนที่เป็นเบาหวานเนี่ย นะครับเราต้องกินหินฟ้าแลบยังไงทิดก้ากินทุกวันเลยใช่ไหม
ครับกินทุกมื้อ
หมอถามไหมว่าไตเราเป็นยังไง
บ่ครับ
ก็คือตอนนั้นที่กล้ากินมาร่วมๆ2 ปีแล้วใช่ไหม
ครับร่วม2 ปีเนี่ย
กินทุกวัน
ครับ
ท่านผู้ชมทราบไหมว่า <laughs> ใบเล็ก หินฟ้าแลบเดี๋ยวท่านผู้ชมหินฟ้าแลบเนี่ย ที่กล้ากินทุกวันแต่ไม่มีผลต่อไตเลย
บ่ครับ
ปกติเขาบอกว่าถ้ากินสมุนไพรแล้วจะมีผลต่อไตนู่นนี่นั่นก็เป็นบางชนิดนะท่านผู้ชม แล้วก็คนแต่ละคนอาหารการกินก็เขาเรียกว่าพฤติกรรมการกินเนี่ยก็มีส่วนนะครับมีส่วนในการที่ใช้ชีวิตประจำวันนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรนะก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเบาหวานความดันไขมันนะครับก็คือหินฟ้าแลบท่านผู้ชมที่กล้าก็กินประจำแล้วทีนี้
ประจำ
ยาโรงพยาบาลก็กินเป็นบางครั้ง
ครับ
ไม่ได้ฟิกว่าเอ้ยวันนี้กูต้องกินยาโรงพยาบาลนะ
ครับ
อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
แม่น
ก็คือตามใจฉันตามใจปากฉันว่างั้นเถอะ
ครับมื้อใดลืมมันไปก็บ่ได้กิน
อ๋อวันไหนลืมก็คือเลิกไปเลย
ครับบ่กิน
ลืมไปเลยอ๋อก็คือไม่ฟิก
ครับ
เป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมเราก็สัพเพเหระคุยกันเรื่อยนะสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานนะครับ หลังจาก4 เดือนเราไม่เจอกัน
ครับ
นะครับ ก็ตั้งแต่กุมภามาเนาะ
ครับ
เราไล่ตั้งแต่กุมภาใหม่แล้วกัน
ครับ
กุมภาเพราะว่าปีนี้นะครับเราก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่แหละ ทิดก้าก็ใช้สมุนไพร นะครับสมุนไพรหินฟ้าแลบประจำแล้วมีกินยาอย่างอื่นที่ว่าเรารู้สึกว่าหน้ามืดตาลายไหมว่าเราเจอแดดเจออะไรแรงๆหรืออะไรเงี้ยทิดก้ามีไหม
บ่ครับบ่มี
เวลานั่งกินข้าวอยู่ลุกขึ้นแล้วเรารู้สึกว่าจะวูบมีไหม
บ่ครับบ่มีเดะ
ไม่มีท่านผู้ชม
บ่มีอาการหยังจักเทื่อ
ไม่เหมือนตอนที่แรกๆที่ทิดก้ามาหาพี่เนาะ
ครับแม่นอยู่
ตอนนั้นคือหน้าแบบวิงเวียนเหมือนจะล้มใช่ไหม
ครับ
ท่านผู้ชมแล้วก็ มันแก้โรควูบได้ด้วยคือจริงๆแล้วโรควูบก็คือโรคความดันโลหิตสูงถ้าความดันเขาปกติแม้แต่เบาหวานเขาจะขึ้นก็ช่างนะครับขึ้นก็ช่างแต่ทิดก้าก็ยังใช้ชีวิตปกติอยู่
ครับ
คิดว่าของหวานเนี่ยมะม่วงอ่ะเริ่มหมดแล้วทิดก้าคิดว่าจะกินไหมหรือกินมะม่วงกวน
บ่ครับบักม่วงกวนบ่กวนไว้คันกวนไว้มันอยาก
อ๋อแต่เดี๋ยวนี้มีอะไรของหวานตบท้ายไหม
<chuckles> บ่ครับช่วงนี้บ่มีปานใด
ไม่มีทิดก้าแล้วหมอเขาจะนัดอีกเมื่อไหร่
12 ตุลาครับบัด
12 ตุลาท่านผู้ชมก็คือเราเกือบจะเกี่ยวข้าวแล้วนะ
ครับ4 เดือนคือเก่า
อีก4 เดือนท่านผู้ชมเราก็จะมาเจอกันคือวันที่12 ตุลาคม 2563 เราก็จะมาเจอทิดก้าอีกครั้งหนึ่งซึ่งขณะวันนี้นะครับวันที่12 มิถุนาเนี่ยทิดก้าได้ไปตรวจนะครับก็คือเบาหวาน197ท่านผู้ชม เดือนมีนาเราจะมาดูกันอีกทีเพราะว่า
ตุลา
เดือนตุลาคมนะครับ2563เนี่ยวันที่12นะครับเราก็จะมาเจอกันอีกทีนะครับเป็นการที่เราจะมาล่ำลากันนะครับสำหรับที่ ทิดก้าใช้ชีวิตกับนะครับยาโรงพยาบาลก็กินเป็นบางครั้งนะครับบางครั้งก็ลืมไม่กินไม่ค่อยฟิกตัวเองแต่ส่วนมากก็คือหินฟ้าแลบ
ครับ
กินทุกวัน
กินทุกมื้อครับ
กินทุกมื้อท่านผู้ชมนี่แหละโจก็เลยบอกว่าอย่างน้อยๆนะครับพฤติกรรมการกินนี่แหละไม่ว่าจะเป็นกินอาหารนะครับคนที่เป็นโรคเบาหวาน ก็ต้องกิน สมุนไพรหินฟ้าแลบ
ครับ
เป็นประจำอยู่แล้วนะครับไตก็ปกตินะครับถ้าไตเขาหมอเขาบอกว่าคุณพ่อไตไม่ค่อยดีแล้วนะ เราก็จะได้รู้ใช่ไหมแต่นี้ทิดก้ากินมากี่ปีแล้วเนี่ยที่เราทำคลิปกัน
ครับ 2 ปีนี่แหละครับ
2 ปีแล้วนะ
ครับสิเข้า2 ปี
จะเข้า2 ปีนะท่านผู้ชมตั้งแต่กินหินฟ้าแลบมา โรคไตไม่มีเลย
บ่ครับ
ไม่มีท่านผู้ชมอันนี้ก็คือกินหินฟ้าแลบไม่มีโรคไตนะครับไม่มีโรคไตเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะว่ามีช่วงหนึ่งที่ทิดก้าไม่กินยาโรงพยาบาลเลยนะ
ครับบ่กินเลย
เป็นบางคลิปที่เราเลยเคยถ่ายทำกันเนาะเป็นบางคลิป
แม่นครับ
ไม่มีนะครับไม่มี ไม่มียาโรงพยาบาลเลยแต่ว่าช่วงนี้ก็คือว่ามันขึ้นมา197ทิดก้าก็เลยกินบ้างวะประมาณนั้นเนาะ
แม่นครับ
นี่แหละท่านผู้ชม เราก็จะมาล่ำลากันนะทิดก้าเนาะ
ครับ
ก็ขอให้ทิดก้านะครับใช้ชีวิตไม่ต้องประมาทนะ
ครับ
ครับว่า คนเราเนาะทิดก้าเนาะพี่ว่ามันอยู่ที่พฤติกรรมการกิน
แม่นครับ
แต่ถ้าทิดก้าเหลืองซีดมาน่ะพี่รู้เลยว่าทิดก้า กินพวกของหวานเข้าไปเยอะ กินถี่เกินนั่นผู้ชมเบาหวานก็จะขึ้นแต่นี้197แล้วหมอเขาว่าไง
ครับ หมอว่า
ต้องถามก่อนหมอเขาว่าไง
หมอว่าคันมันบ่ลงรอบหน้าฉีดยาเด้อพ่อว่าซั่น
อ๋อทิดก้าก็เลยจะมาคุมแล้ว
ครับ
อ๋อเพราะว่าเรากินมะม่วงเข้าไปในช่วงฤดูกาลของมะม่วงนะครับของหวาน
ครับเทิงบักม่วงเทิงบักแตงโมนั่นล่ะ
อ๋อทั้งมะม่วงทั้งแตงโมท่านผู้ชมต่อไปนี้ทิดก้าก็คิดว่า ตั้งแต่วันที่12มิถุนาไปถึงเดือนวันที่12ตุลาคมนะท่านผู้ชม ทิดก้าคิดว่าจะกินของหวานเยอะไหมคิดว่ากินบ้างอาจจะน้อยๆนะ
ครับ
อาจจะน้อยทีนี้ถ้าอยากฉีดยาไหมถ้าฉีดยาแล้วมีปัญหาท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเราต้องกิน
ก็สิมี บ่ครับ
หินฟ้าแลบ ชะงัดนักแลเลยครับสำหรับสมุนไพรช่วยลด ระดับน้ำตาลในเลือดลดไขมันในเลือดเนาะทิก้าเราก็จะจากท่านผู้ชมไป
ครับ
นะครับผมโจฮังนะสารคามและทิก้านะครับน้องชายผมนะครับที่เป็นเบาหวาน ครับ ลาแล้วครับ
ครับสวัสดีครับ